จะเป็นฝนที่หยดใจ วันนี้
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ผมว่าเคสนี้แปลก ทำไมดูจงใจเหมือนอยากให้ตำรวจจับ
เธอลองตามฟ้าไทยดูไหม ให้ได้รสลงตัวถูกใจ ที่เค็มไม่โดด อร่อยได้ง่าย เปิดใจลองใช้ฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ชมเสริมโภชนาการด้วยเอนฟาสูตรที่ใช่ เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกันเอนฟาโกรเอนฟินิทัสที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
ทุกความสำเร็จไปสุดได้อยู่ที่คุณ
Das ist die Seife, die ich verwende.
เราเนี่ยมีบริการพร้อมส่งทั่วโลกเลยนะ
เพราะความสำเร็จของผู้หญิงต้องไปต่อให้สุด ดื่มเรดี้พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณเรดี้
จะเป็นฝนที่หยดใจ วันนี้